เห็ดเผาะหนังบ่ลูก อ่อนๆ โลจักบาท สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเฮาเดินทางมาอำเภอบุณฑริกจ้า ช่องตาอู อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลเฮาจ้าพี่น้อง มาเลาะหาเห็ดเผาะไปกินจ้า ไปเบิ่งว่าเพิ่นขายกันจั่งใด ราคาถูกลงหรือยังจ้า สำหรับเห็ดเผาะมื้อนี้เดินทางมาไกลเติบอยู่พี่น้อง
อายุ
เกือบ 100 โลพุ้นละจ้า
ฮะ 20 หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่คนนะครับ สี่คน 180 บาทนะครับ พร้อมบัตรประชาชนใบหนึ่งนะครับ
เปิดมื้อใดแน่ค่ะ
นะครับ
เปิดมื้อใดแน่ค่ะ อยู่นี่
เปิดจันทร์พุธศุกร์ครับ
จันทร์พุธศุกร์ นี่คือพี่น้องเมืองลาว ฝั่งลาวจ้ะ เพิ่นมาซื้อของฝั่งไทยเฮา ก็ย่างเมือ
เพิ่นขายเห็ดขายของ
ได้เห็ดมาขาย ได้อึ่งมาขาย มาซื้อของเมืองไทยเฮาไปกิน มาฮอดแล้วจ้า ขนาดมาแต่เช้า พ่อใหญ่ไส้พวกนี้รถเต็มหมดแล้ว
จักมา เอ็นหน่อยมันอยู่นำมึงบ่ เออ ป้าหัวเพื่อนน่ะว่าอี
ไป ข้ามมาแล้ว มาต่างประเทศจ้ะมื้อนี้พี่น้อง เออ ช่องตาอู เบิ่งมีหยังแหน่ เห็ดเผาะหนังบ่ลูก อ่อนๆ โลจักบาท
โล 220 จ้ะ
220 นี่พี่น้องนี่ มื้อนี้ถ่ายทำวันที่ 26 แม่นบ่วะ 27 แล้ว
เจ้าเดียวกันบ่
27 เด้อจ้ะพี่น้อง
เอาจักโล 200 โลหนึ่ง เอา 200 มาเนี่ย
ช่วงนี้ก็กินเห็ดเผาะจ้ะพี่น้อง ยังอ่อนๆ เด้อ ถ้าโดนไปนี่ก็อาจสิแก่ไปเรื่อยแล้วบัดนี้ หลายแฮงจ้ะ เห็ดเผาะมีสุดทางเลย โลจักบาทล่ะคะ เห็ดเผาะจ้ะ 200 พี่น้อง อ่อนๆ งามๆ เลยจ้ะ โลจักบาทละจ้ะทางใน 200ซ้ำกัน อ๋อ โล 200 โลจักบาทละทางใน
200 ลูก
โอ้
200
เออ เมือละบ่นี่
สิเมือตัวฮ้อน เอ้า
บ่
คนหลาย
เออ เออ เออ
ไปลูก
กำลังมาฮอด อยากได้แต่กะต่าไปใส่เห็ดพี่น้อง 140 จ้ะ ดอกกระเจียวกะหลาย บักบก บักจอง หอย
หอย
จองถุงจักบาทจ้ะนี่ ถุงละ 100 จีนูนถุงละ 100 โอ้ นี่จีนูนถุงละ 100 อึ่ง โอ้ บักทุเรียนเพิ่นก็มีขาย
ทุเรียนก็มี
จ้ะ ปลาก็มีขายจ้ะ
ปลาโลจักบาท ปลาโล
ปลาโล 180
กะต่าไปวัดแล้วนี่ งาม โอ้ คือคัก เพิ่นเมือบ้านเพิ่นแล้วจ้ะ พุ้นนะ ทางเมือบ้านเพิ่น โอ้ย หอมเห็ดจ้ะ โลจังไหนล่ะจ้านี่
ที่ดอกใหญ่ๆ เกิดเมื่อกี้นี่เองมาลูกเฮา
ถุงละโล อ่ะ อีกถุงหนึ่งเอาโลครึ่งนะลูก แม่น โลครึ่ง 300 แม่นบ่
เก็บเพราะว่าน่ะ
โอ้ย คือคักแฮง ขายดีแฮงจ้ะ
เอาร้อนก็
ไปยังใส่ซื้ออึ่งจ้ะ
อึ่งคือกัน จ้ะ เห็ดก็บ่ได้พอรู้ อันนี้อึ่งหยัง เขาเอิ้นอึ่งหยัง
อึ่งเฒ่า อึ่งเฒ่า คึกคักเนาะตลาดนี้เนาะ จ้ะ
มันจะบ่ตายป่ะ
เห็ดอ่อนๆเนาะ โลละ200ขึ้นมื้อนี้คนหลายจีนู่นถุงจักบาทละลูก
90 บาท
90 บาท
100บ่ดี90 บาท 90 บาทจ้า
100โตบ่
100ปลายอยู่
เออ ผักหวานก็มีแม่ค้าเพิ่นขายเห็ดเผาะเบิดแล้วจ้ะคือคักแห้งเนาะมื้อนี้เนาะจ้า ไข่มดแม่เป้งกองละเท่าไหร่ล่ะค่ะ
100จ้า
กองละ100 บาทจ้ะพี่น้องแม่ ได้เฮ็ดได้อึ่งก็สิโง่เมื่อแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง เนี่ย คึกคัก แม่ค่ะเพิ่นก็ใจดีเด้อจ้าเพิ่นเทิง แถมพร้อมตื้มให้พร้อมเพิ่นว่า นี่ มาอุดหนุนได้ตลาดเปิดมื้อใดแน่
วันพุธวันพุธวันจันทร์วันศุกร์
ช่วงนี้ก็สิมีเห็ดเผาะหลายเนาะ
เห็ดเผาะหลาย
จ้าจ้า
โลเท่าไหร่โลละ200จ้า
นี่จ้าเนี่ยเฮาได้มาเนี่ย ได้เห็ดเผาะ ตัวนั้นผู้เพิ่นฝากซื้อจ้ะ สองถุงได้ของฝากเมื่อฝากอีหลานนำของเหลนอีหลาหน่อย น้องแมว <laughs> ใครก็ได้แต่เห็ดเผาะเนาะจักโลละจ้ะตัวนี้
3 โลจ้า
3 โลโลละ200
200
จ้ะบางคนก็ซื้อได้220 230
เนี่ยคือผู้สิซื้อได้
แล้วแต่ผู้สิซื้อได้
กิโลหนึ่ง8 ขีดก็มี
แม่นจ้ะ <laughs> มาซ่อนเห็ดเผาะประเทศเพิ่นพี่น้อง อุดมสมบูรณ์คักหลายเห็ดเผาะก็หลายหลายจ้ะคนผู้กำลังเข้ามาก็มี ผู้เพิ่นมาช้อปปิ้งเมือง ไทยเฮาก็มีหลายจ้ะ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามด้วยจ้ะคลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีจ้า